<coughs> ตัดกรรมต้องตัดอย่างนี้ ตัดกรรมต้องตัดด้วยการกระทำ กรรมต้องตัดด้วยกรรม กรรมคือการกระทำ การกระทำที่ประกอบด้วยเจตนาจึงเรียกว่ากรรม เจตนาหั่งภิกขเวกัมมังวดามิ ตัวเจตนานั้นเป็นกรรม เมื่อกรรมเกิดจากเจตนาก็ต้องแก้ที่เจตนา แก้ไขที่เจตนา แก้ไขที่ความตั้งใจ ถ้าจิตใจหมกมุ่นแต่ในเรื่องที่แสวงหาในทางผิดๆ คิดอยากได้ในทางผิดๆ อยากได้ทรัพย์เขาก็คิดไปคดไปโกงไปปล้นไปจี้ไปลักไปขโมย ไปแย่งชิงเอา นี่ นี่ความคิด หรือเป็นมโนกรรมในสายทุจริต วิธีแก้ก็แก้ที่ความคิดอีกเหมือนกัน ความคิด แก้ที่มโนทุจริต แก้ด้วยมโนสุจริต คือคิดแสวงหา เป็นคนขยันหมั่นเพียรในการทำการทำงานเนี่ยอุทานสัมปทา เป็นผู้ที่พร้อมด้วยความหมั่นความขยัน ขยันทำงาน ขยันทำงานแล้วยังไม่พอต้องรู้จักเก็บออมทรัพย์ที่หาด้วย กรรมคือการกระทำนะ กระทำไปปล้นไปจี้ก็เป็นกรรม เกิดจากจิตที่อยากได้ในทางผิดผิดทางทุจริต วิธีแก้กรรมอย่างนั้นก็คือ ตั้งเจตนาตั้งใจแสวงหาในทางสุจริต ในทางที่ประกอบสัมมาอาชีพ ขยันทำการทำงาน ขยันประกอบอาชีพ ประกอบสัมมาอาชีพ ประกอบสัมมาอาชีพแล้วยังไม่พอ ต้องรู้จักเก็บออมอารักขสัมปทา เก็บรักษาทรัพย์ที่หามาได้ และก็มีกัลยาณมิตร มีเพื่อนคอยเตือนสติ คอยดึง ความรู้สึกในยามที่จะประมาทพลาดพลั้ง คอยกระตุ้นเตือน คอยเตือนสติ กัลยาณมิตรไม่ใช่คนคอยตามใจ หากแต่เป็นคนที่คอยกระตุ้นเตือน กระตุกในยามที่หลับ เตือนในยามที่เห็นผิดเข้าใจผิดกระทำผิด จะเดินผิดทาง สมชีวิตา เป็นผู้ดำเนินชีวิต ที่ พอเหมาะพอควรพอเพียง พอประมาณแห่งตน ไม่ฟุ่มเฟือยจนเกินไป ไม่ ตนีทีเหนียวจนเกินไปไม่ฝืดเคืองจนเกินไป ก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ ใช้ชีวิตที่เหมาะสมที่พอเหมาะพอประมาณ ไม่หลงระเริงไปตามค่านิยมที่ไม่น่านิยม นี่ประการหนึ่ง นี่คือการแก้กรรม แก้กรรมทางโทสะด้วยความเมตตา ปกติคนที่มีความโทสะดุร้าย ไปปล้นไปจี้ไปฆ่าไปด่าไปทำลายเกียรติทำลายศักดิ์ศรี คือโทสะเนี่ยมุ่งมุ่งผลักมุ่งทำลาย โลภะมุ่งดึงเข้ามาโดยไม่สนใจวิธีผิดวิธีถูกขอให้ได้ แต่โทสะเนี่ยมุ่งด่าให้เขาเสียหายใส่ร้ายป้ายสี ไปเผาบ้านไปด่าไปฆ่าไปทุบไปตีไปทำลายเกียรติทำลายศักดิ์ศรีมุ่งไปในเชิงลบเชิงทำลาย วิธีแก้ก็คือแก้ด้วยความเมตตานึกเห็นอกเขาอกเรา แม้คนจะมีหน้าตาผิวพรรณแตกต่างกัน แต่ก็มีสิ่งที่ต้องการตรงกันคือต้องการความสุข หลีกเว้นความทุกข์เหมือนกันทุกชีวิตขออนุโมทนา